คันถูกรางวัลที่หนึ่งเฮ็ดจั่งใดก่อจ้า
พอสิซื้อปิกอัพ ปิกอัพคันหนึ่งพ่อเดินพาไป
อือป้ายแดงเลยบ่พ่อ
ป้ายแดงเลยล่ะ คิดว่าอันดับแรกซื้อตัวนี้แหละก่อน เออ
ค่ะสวัสดีจ้าพ่อสวาท
สวัสดีจ้า FC เด้อแล้วก็แอดมินด้วยกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อสวาทสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีที่นี้มี
FC สุผู้สุคนนะคะ
แม่น
ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อสวาทนะคะ
ได้เลย
ค่ะ
มาตามมาตาม
จะตามเลขแนวทางของคุณพ่อคือเลขสูตร กับเลขความฝัน
เลขฝันบ่ได้ฝันเลขสูตรได้อยู่
อืมค่ะ
มื้อนี้ บ่ได้ฝัน เลขสูตรได้แน่นอน
งวดนี้บ่ฝันบ่พ่อ
บ่ฝัน
อืม
ก็ได้ ไปงานอันอื่นมา ก็ว่าสิเป็นลักษณะนี้ไปงานศพ
อืม
ญาติทั้งเมียมา
ค่ะ
จากอุดรไปเมืองพ้นเอามอเตอร์ไซค์ อันนี้พ่วงไป
อืม
โอ้ย นั่งจุ่มดากดากลากในก็ดากลิง <laughs> มันได้เมื่อยโดนบอกก็หลายแต่ผ่านขอนแก่นพร้อมว่าจะจอดเมืองพ้น
<laughs>
ไปงานศพเพิ่นเมื่อย
อืม
ก็เลยว่าสิมาให้โชคให้ลาภก็ได้มาอยู่ ไอเอาอายุอันนี้มาตอนนั้นเหมือนกันผู้เพิ่นเสียนี่เพราะว่าผู้เพิ่นเสียแต่ก่อนนั่นมันเข้า
ค่ะ พ่อไปงานศพผู้ใดเกาะพ่อ
ไปงานศพไอ้พี่น้องทั้งเมีย
อืม
ก็พี่น้องที่กันนั้นทิ่มเขาบ่ได้
ค่ะ
ก็เลยพากันไป
แล้วได้ตัวเด็ดมาพร้อมบ่พ่อ
ในตัวเด็ดมาพร้อม้
โอ
ในการมันมี เขาทั้งงานทั้งเขาเดี๋ยวมันมีอิเล็กโทรนมาพร้อมอ้อนเขาสิจ้างไอ้ เครื่องเสียงมาพร้อมเลยนะ
แจกข้าวบ่พ่อ
เพราะแต่แจกเขาในงานศพเขาสิบ่เห็นมันโศกเศร้านะเฮ็ดให้มันคึกคืนนะ
โอ้ งานศพแต่ว่าเปิดเพลง
แม่นเปิดเพลง
อยู่ทางใดเกาะพ่อ
ไป วุ่นไอ้อยู่ ไอ้เมืองพ้นพุ่นเลยขอนแก่นไปพุ่น
โอ้ขอนแก่น อ
เลยขอนแก่นไปพุ่นื
ม
โอ้ยจากเมืองพ้นออกจากขอนแก่นเขาเมืองพ้นออกจากเมืองพ้นแต่ที่เขาว่านเขาก็จักหลายกิโล
โอ้
ไปฮอดเสียงตึมต่ำตึมต่ำเอามัน
เพิ่นนั่นสั่งไว้บ่พ่อว่าบ่ให้โศกเศร้าหรือจั่งใด
เพิ่นสงสัยเพิ่นสิสั่งไว้เนี่ยมึงส่งทั้งนั้นมันสิเป็นจังซั่นไปฮอดก็บ่ทันเคยไปฮอดไปจอดรถเนาะว่าไปจอดรถเขาเพลงมาแต่ไสเนาะบาดมันก็จ้างหมอลำมามันบ่แม่น
อื ม อืม
มันเด้อพวกไอ้รถเฮียรถหยังเขาไปอันซื้อไปงานนั่นน่ะ
ค่ะ
เขาจ้างไปงาน
อืม
แต่เบอร์ในรถเฮียนั่น380บานอายุผู้เพิ่นเสียน่ะก็80
อืม
พอได้ 380พอซื้อลอตเตอรี่มากอะ480
อืม โอ้พ่อดึงลอตเตอรี่480 แต่ว่าเพิ่นได้อันนั้น380
แม่นมันมี 480 แม่นมันตรงกับไอ้ ผู้เราเสีย
อืม
เออที่เรียกรถเครื่องเสียงมานั่น380ลงท้ายเขาน่ะ
จ้า
เออว่านี่อายุเรานั่น80 ปี
อืม
มันเคยออกเทื่อนึงตั้งแต่ไอ้ย่ายตายย่ายผู้นั้นตายก็เคยไปเทื่อนึง บ่คิดว่าสิออกออกนั่นช่วงนั้นไปก็ออก
เมียเพิ่นบ่จ้ะ
บ่เมียเพิ่นบ่ทันตายพี่น้องอีกผู้นึง
โอ้อยู่โซนทางขอนแก่น
เออ แม่นเลยเมืองพ้นมาละไปทั้งเมืองพ้นแล้วเมืองพ้นไปอีก
ไปได้ตัวดีมาตอนนั้นก็ออกคือกัน
ออกแต่บ่ได้ซื้อ
โอ้งวดนั้นบ่ได้ซื้องวดนี้ดึงไว้แล้วไป
นวดนี่ดึงได้เลยนี่นี่ มันบ่มี 3มันมีตัวนี้
ไสค่ะพ่อ โอ้งวดนี้คุณพ่อดึงไว้แล้วเนาะ
980มา480พร้อมว่ามันก็เลขงามพอก็เลยดึงไว้
โอ้เพิ่นให้380แต่ว่าอยู่แผงมี 480
แม่น มี 480
อืมเกลี้ยงแผงเลยบ่พ่อ
มันก็เรียกมีใบเดียว
อยู่งานเขาดึงเอาเบิดแล้ว
แม่น
อ๋อ
เนี่ยใบเดียวพอก็เลยซื้อมา มันหาเป็นรางวัลที่หนึ่งเป็นรางวัลที่หนึ่งพอก็สิกลับไปหาเขาใหม่
เหลือใบเดียวไว้ให้คุณพ่อบ่ค่ะ
แม่น มันสิบ่แน่อาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้
อื
<laughs> พอได้ซื้อไว้
ม
มันหา
มีส่วนมีโอกาสมาเนาะพ่อเนาะ
แม่มันหาผู้รถตายแล้วเอาให้
เลข ค่ะ
มันไก่เคียงเสียงเขาจ้างมากกันลงท้ายด้วย380อายุเราก็80เด้อ
อื มจ้า
ในนอกเมือง
อืมพ่อดึงไว้แล้วเนาะค่ะ
นี่พอดึงไปแล้วนี่ใบหนึ่งบ่ดึงมาได้หรอก
ค่ะ
ไปฮอดเจ็ดสิฮอดกัน
เผื่อมาท้ายสองตัวแน่เนาะพ่อ
แม่นครับเป็นอาจเป็นในท้ายสองตัวนี่ก็ได้
อื
จังซี่นะ
ม ค่ะ
นั่นล่ะพิมพ์เอาไอ้ แคปหน้าจอไว้
เลขงานศพนี่ส่วนหลายเพิ่นสิมักให้โชค
แม่น ชุดก่อนไปชุดก่อนมันออกไหม ออกเลขใหญ่ไหม
อืม
ผู้หญิงรัสเซียตอนนั้น ออกเลขใหญ่บ่ได้ซื้อ
อืม
ตอนนี้ก็นี่ก็พ่อถือว่าพ่อผู้หนึง
จ้า
ก็เลย มันไม่ตรงแน่บางเลขเอาเลขอายุละ80เป็นเคียงเสียงเขาจ้างมานี่มันก็ 380ก็เลยืมันก็มี480พอก็เลยเดี๋ยวใบเดียวพอก็ได้ดึงเอา
อ ม ค่ะ
นี่แหละมันหาบ่ได้โชคให้ลาภ
อื
มันก็บ่แน่
ม
แล้วเลขพอมันบ่แม่นตัวนั้นบัดนี้
ค่ะ
เลขพอคำนวณแล้ว มันคนละอย่างกัน นั่นนะ
อื ม
แต่ว่าตามมาเสื่อมๆนี่มันอยากนอน มันเมื่อยรถกันบ่จะคันใหญ่ๆโอ้ย
อืม
ขับรถกันนี่มันเสียด
ขับรถจักชั่วโมงพ่อ
โอ้ย
ขี่ซาเล้งไป
ขี่ซาเล้งไปจนฮอดเขาจนเงิด
<chuckles> เอาอัน
คิดเอา
ขี่พ่วงตัวนี้บ่พ่อรถคู่ใจนี่บ่จ้า
พ่วงตัวนี้แล้วซาเล้ง นี่แหละคู่ใจนี่แหละ
โอ
ไปเทศสิฮอดโอ้ยพี่น้องเอ้้ยเจ็บก้นเจ็บดาก ปวดไปเบิดปวดไปซื้อไปทันปวดคอยงอกอย่างเงี้ย
ใจเอาเด้เนาะ
นอนกัน นอน นอนก็ไปนอนงานเนื้อนั่นศพคนพันหลายเขาเลยโอ้ยก็มันก็นอนบ่หลับอะเนาะ เออ
อืม
ก็เลยจังไดก็มันก็ ไปซอยเพิ่นผ่านเพิ่นแล้วซะก็เลยเพิ่นแล้วแล้วก็เลยมา
ไปแล้วเพิ่นมาเข้าฝันบ่
บ่เข้าฝันเด้แต่ว่าเลขแค่ว่า
อืม
เลขมันตรงกับเลขอายุเล่าเลขเครื่องเสียงเขาจ้างมาน่ะนะเลขรถแห่น่ะเนาะไง
ค่ะ อื
เขาจ้างมาน่ะ
ม
มันตรงกับเลขตรงกับอายุเล่า
ก็เลยคิดว่าน่าจะมาตัวนี้
แม่มันลง80ด้วยกันแล้วอายุเราก็80ด้วยกันนะ
โอ
80 ปีกัน
้ เอ้า เลขรถแห่คือบังเอิญบ่
มันบังเอิญไงพอเลยว่ามันคือบังเอิญแท้ขึ้นต้นมากับ
เนาะ จ้า
08ลงท้ายกับ80จังซี่นะ
โอ้ กลับพร้อม
เออมันขึ้นต้นมันน่ะพอบ่ได้เบิ่ง
อืม
มันเป็นบ่ได้08แม่นลงท้ายเอาเลข08มันขึ้นเบอร์เขาน่ะ08ลงท้ายมันคือ80มาก็เลยว่าจังซี่นะ
อื มค่ะ
บัดนั้นอายุผู้เสียก็80บัดนี้80ปีบัด
อืม
พอก็เลย จะเพิ่นสิให้ตัวนี้บ่พอก็เลยว่า ก็เลยซื้อ มันเดียวใบเดียวซ้ำเนี่ย
เพิ่นอาจสิให้โชคให้ค่าน้ำมันไปได้เนาะพ่อเนาะ
แม่นค่าน้ำมันรถมาจากมันก็บ่แน่คือกัน
จ้า
เลยซื้อไว้ แล้วเลขสูตรพอบ่เป็นแนวนั้นบัด
บัดนี้เลขสูตรพ่อนั่นเฮ็ดเที่ยว รอบต่องวดนี่
มันมี
พ่อเฮ็ดไป
เฮ็ดแล้วมันมี
เฮ็ดแล้ว
เก้ากับสี่
เก้ากับสี่มาหลักเก้ากับหลักสี่
วิ่งเก้ากับวิ่ง แม่นให้วิ่งเก้ากับเรียกให้วิ่งสี่
เก้ากับสี่นี่สิมาหลักใดพ่อ มาหลักหน่วย หลักร้อย หรือหลักสิบ
มันบ่เกินนักเรียนส่วนมัน68ไอ้6863เนี่ยมันออกมันมา863 6นี่มันก็สิมาตอนนั้น6กับ8มันมา
มาหลักใด
6 มันมาหลัก10
หกมาหลักสิบ
แม่น
มาหลักสิบกับหลักร้อยบ่
แม่นมาหลัก10กับหลักร้อย
อื
มันมาถึงสองตัวนะตอนนั้น
ม จ้า
แล้วนี่พอให้ตอนนี้ก็ มันมีเก้ากับสี่
ก็ FC อันก็หา เดี๋ยวนี้พ่อให้ พ่อคิดว่างวดนี้สิมาหลักใดพ่อ
พอมักเลขเก้า
เลขเก้านี่สิมาหลักหน่วย หลักสิบ หรือหลักร้อย
พอโอ้ยพ่อก็บ่ให้ความมั่นใจว่า
บ่มั่นใจ แต่ว่าเอา
มัน
หลักหน่วยกับหลักสิบไป คัน FC จับหลักร้อยใส่เอา
แม่น เออจับหลักมักตัวใดเอาตัวนั้นนะ
เออ เอาหลักร้อยใส่เอาเนาะ
เออ แม่นหาเบิ่งเอา
จ้า เพราะว่าพ่อได้มาก็สูตรสองตัว
แม่นสูตรสองตัวพ่อก็จัดให้
ให้ FC หาหลักร้อยมักตัวใดก็หาหลักร้อยแม่นๆใส่เนาะพ่อเนาะ
หาใส่เบิ่งหา ว่าแม่นๆก็หาใส่เบิ่ง
ค่ะ
พอหามันก็ มีโชคมีลาภนำกัน แต่ว่าไอ้มันสู่หลวงพ่อนั่น
อืม
ก็ให้มันมีเก้ากับสี่
อืม
แต่ว่าเลขพอไปเอางานศพมาได้8กับ 80เลขงานศพเพิ่น
จ้า
อายุเราก็
อืม
80เลขแห่รถแห่ก็8 3 380ขึ้นต้นมาด้วย
โอ
08ลงท้ายมั้น380
โอ
เออก็เลยว่ามันจะออกตัวนี้บ่มันมาตรงกับอายุเพิ่นแท้
้ 80 คูณ 8
จังซี่นะ
จ้า
ก็มาฮอดเมื่อวานเนี่ยพ่อก็ได้ เมื่อยเมื่อย
ไปจักมื้อ
โอ้ยไปได้ 2 มื้อ 2 คืนเอ้ย3 มื้อ 2 คืน ไป2 คืน 3 มื้อไปจังซี่นะ
ค่ะ เมื่อยรถติพ่อเพิ่งฟื้นบ่จ้า
โอ้ย ขับรถ
<chuckles>
รถหลายๆพอเขาแซงมาทีละเทียมีแต่บัก โอ้ย บักคันยาวๆแหมคันแบบ
อืม มีแต่รถพ่วงบ่
ไม่ได้รถพ่วงมี
กับรถน้ำมันเนาะ
กายพอประมาณนี้แหละ
<chuckles>
พออยู่จังซี่รถสิอยู่จังซี่
อ๋อ คืบเดียว
แม่นคิดว่าโอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ยรักสมรักษาลูกแน่เด้อจนว่าพุ่น
<chuckles> เขาก็ขี่ใกล้เราโพดเนาะ
ใกล้นี่แล้วเบียดใกล้ๆเนี่ยเด้
อืม แล้วบ่ย้านรถดูดเราเข้าเนาะ
ว่าคันจับบ่ครึ่งบ่ดีนี่เขาเอาเลยแหละเขา
ค่ะ
ท้ายเลยแหละรถนั่นแต่ว่าพอระวังระวังกลับมาก็เกียบไปตำรถไอ้
จ้ะ
เก๋งเขาอีก
อืม
นั่นก็เที่ยวหยุดเที่ยวเปิดไปเที่ยวหยุดเที่ยวไปนั่นท่านอีเวก็สิบ่อยู่
อืม
นั่นล่ะก็เกือบซื่อๆดอก
<chuckles>
ก็ระวังเอาเฮ็ดจังไดมันจำเป็นก็ต้องไป
ค่ะ อ๋อ
ไกลไปได้ก็ต้องไปกันงั้นจำเป็นนั่น
นี่ แม่นนะคะไปช่วยเพิ่นเนาะ
แม่นมันขาดบ่ได้เด้ แม่น ไอ้เนี่ยมันจำเป็นน่ะบ่มีไผอยากให้เกิดจักคนดอกมันนึงเกิด
จ้า
เฮ็ดจังได เฮาต้องเฮาเป็นคนมนุษย์คือกันนี่ล่ะเฮาก็คือกันนั่นน่ะจักสิไปตอนใดยังบ่ฮู้คือกัน
อืม
แต่มันไปกันทุกคนไปหน่อยไป ว่าไปสาไปไหวก็ยังบ่ฮู้
ค่ะ
อันนี้เฮ็ดไปตามส่วนนั่นล่ะเฮามีชีวิตอยู่เฮาก็เบิ่งกันไป เขาสิให้จังไดก็ เขาเฮ็ดมาส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะ อันนี้ แต่ว่าเลขสูตรพ่อนั้นมี9กับ4งวดนี้ มี9กับ4แต่จัดมาให้อยู่ มีเลขอยู่6คู่เด้อ
อืม
ไปซื้อลอตเตอรี่ไปเบิ่งเหมือนหาผู้ใดจะเอา3ตัวหาใส่เอา นี่ พอนี่ล่ะ พอได้อย่าเพิ่งหายพอเด้อพอกับเมื่อยๆยังได้ดอกมัน มันเมื่อยทางไกลรถทางไกลแคปหน้าจอไว้เด้อไอ้ที่เพิ่นขีดให้มันเลขโลงศพ
ค่ะ
ไอ้เลขคนตาย
อืม
แล้วก็เจอกับรถเฮียนำเด้อเบอร์เดียวกันพอก็ยามันออก พอไปซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วละมันก็มีอยู่ใบเดียวพอได้ดึงเอา
แต่ว่าพ่อดึงได้ 480
แม่น
ค่ะเพิ่น
แต่ว่า 80นั่นอยากให้อันนี้อยู่อยากให้อันนี้อยู่ว่ามันเคยเข้าไหมมันเกิดงานศพจังซี่มันอืยากเข้าตัว
อ ม
มันเกิดงานศพผู้นึงนั่นผู้หญิงตายแล้วมันออกอายุแล้ว
ค่ะพ่อ
ไปเที่ยนึงแล้วนี่เที่ยสองไปนี่ยานมันออก ก็บ่คิดว่าจะออกอายุแล้วอันนี้ไปงานเที่ยสองมัน ไปมักเลขมันคือตรงกับเลขอันคนตายแท้เลขเบอร์ไอ้รถเขานะ
ค่ะพ่อ
นั่นล่ะ ก็เบิ่งพิจารณาเอา
ค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
เป็นแนวทางให้
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ แนวทางพ่อสวาทเนาะค่ะ ไปได้ เลขงานศพเนาะ
แม่น
380 กับ 80 นะคะ ถ้า FC ชอบเลขสูตรเนาะค่ะ ก็ อยู่ในตารางสูตรละ แต่ว่าจะจับหลักร้อยใส่นะคะ
แม่น
หาหลักร้อยใส่นะคะ ค่ะพ่อ
อ้าว นี่นะเบิ่งคิดพิจารณาเอาว่ามันสิเป็นจั่งใดคันมันบ่มักก็เฮาก็บ่ซื้อละเฮาเสียเฮาก็เล่นไปมันก็ใช้เงินซื้อเนาะคันเฮาบ่ใช้เงินซื้อเขาบ่ขายให้เฮาเด้
ค่ะ ค่ะ
เออ มันก็ต้องพิจารณาเรื่องเงินเรื่องทองเฮาคือกัน สมพอซื้อเฮาจึงซื้อสมว่ามักเฮาจั่งเล่น
จ้ะเอา
คัน มีบุญวาสนาจั่งใดก็ถูกจั่งใดก็ถูกคันบ่มีบุญวาสนาซื้อหลายปานใดก็บ่ถูก
ค่ะ
เออคันมีบุญวาสนาใส่ส่ำใดก็ได้ส่ำนั้นล่ะ
ค่ะ มื้อนี้ขอบคุณแนวทางคุณพ่อเนาะค่ะ
จั่งซี้ล่ะ ขอบคุณครับดีๆถูกมันหมานทุกคนเด้อสาธุ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางของคุณพ่อสวาทเนาะค่ะ จะมีเลขสูตรนะคะ เลขสูตร 30 ปีของคุณพ่อนะคะ แล้วก็เลขงานศพนะคะ พ่อไปงานศพมานะคะ เผอิญเลขรถแห่ที่จ้างมาในงาน เป็นเลข 380 นะคะ บังเอิญว่าตรงกันกับอายุของคุณตาที่เสียไปนะคะ ให้ FC แคปหน้าจอไว้นะคะ แล้วพ่อสวาทก็ไปหยิบลอตเตอรี่แล้วนะคะ 480 380 เกลี้ยงแผงเลยนะคะ ไม่ได้ค่ะ แคปไว้จดไว้นะคะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้โชคให้หมานนำกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้นะคะ แอดจันจิราก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอให้ FC ร่ำรวยเงินทองนะคะ ทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ